สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ สิบสี่ นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางหุ้นน่าจะ น่าจะเปิดปกตินะครับพี่ๆเนาะก็ ถ้าเกิด ข้อมูลผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นเนาะแต่ว่าหลักๆเราพัฒนาวันจันทร์กับวันพุธนี้น่าจะ งดออกผลนะครับพี่ออกผลอีกทีก็น่าจะเป็นวันที่ สิบแปด นะครับ แต่ว่าแนวทางหุ้นเนี่ย หุ้นนิเคอิเนาะหุ้นจีน หุ้นไต้หวันหรือว่า หุ้นดาวโจนส์ประมาณนี้น่าจะน่าจะออกผลปกตินะครับ ถ้าเกิด ข้อมูลนะครับผิดพลาดยังไงนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับพี่ๆวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เนี่ย รอบเช้านั้นหลุดนะครับ รอบบ่ายมารูดแปดนะครับ เจาะไม่มาเนาะมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนแนวทางวันที่ สิบสี่ นะครับผมก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบแนวทางในรอบเช้าหรือบ่ายนะครับ แล้วค่อยตามนะครับ วันนี้ในรอบเช้านะครับผมให้ไปที่เลข หก กับเลข เจ็ด นะครับ หก กับ เจ็ด รูดไปที่เลข หก หก หนึ่ง หก แปด หก เก้า นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะครับ สามตัวนะครับให้ไปที่ เจ็ด หก แปด นะครับผม นะครับตัวเน้นตัวเจาะ หก หนึ่ง หก แปด เจ็ด แปด นะครับ ส่วน แนวทางในรอบบ่ายนะครับผมให้ไปที่เลข เก้า กับเลข แปด นะครับ เก้า กับ แปด รูดไปที่เลข แปด แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด สามตัว เก้า แปด หนึ่ง นะครับ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า เจ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ